สวัสดีค่ะเพื่อนๆถ่ายแล้วเว้าไปผู้เดียวลืมกดอันวิดีโอพี่น้องจ้า เบิดสี่สิบสองดอลจุดเจ็ดศูนย์เด้อพี่น้องยายนิวซื้อของมาอีกแล้วเด้อจ้าเด้อเบิ่ง มีอย่างเนี้ยโอ้ยพี่น้องหมากอันนี้เนี่ย ซื้อมาถุงหนึ่งมันนั่นลูกพลับเนี่ย เก้าดอลกว่าเกือบสิบดอล เก้าดอลจุดสี่ศูนย์ มากันถุงหนึ่งแล้วก็ลูกชิ้นเนื้อสองแพ็คแพ็คละเก้าดอลกว่าสิบดอล สิบกับเก้า สองแพ็ค แล้วก็กล้วยหอมคือเก่าละพี่น้องมักกล้วยหอมซื้อประจำ โอ้ยพี่น้องสะออนอันนี้หลายส้มโอ ถืกคักสองหน่วยห้าดอลเนี่ย หน่วยบักใหญ่หนึ่งหมู่เจ้าเห็นบ่สะออนถุงมันงาม นี่ก็คือกันยายนิวก็ซื้อมาอีกซื้อสี่หน่วยเลย สะออนเทศกาลส้มโอพี่น้องงามหลาย โอเคเด้อจ้านี่ล่ะสี่สิบสองดอลลาร์ ได้มาส่ำนี้ล่ะพี่น้องจ้า ถ่ายให้เบิ่งคร่าวๆเด้อพี่น้องโอเคจ้า thank you ใครค่ะ bye bye take care.